สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเนาะ อ่ะงานของเราในวันนี้นะครับ เอฟ ซี ก็โอ้
ก่อนเลิกงาน
ได้เยอะพอสมควรนะ เอฟ ซี นะด้านหน้าเนาะพรุ่งนี้เราก็จะได้ทำการติดหน้าต่างนะฮะ เอฟ ซี นะแล้วก็ห้องที่สองนะนี่นะครับ เอฟ ซี ห้องที่สองด้านโน้นนะฮะเพราะว่าเราจะแบ่งขึ้นเห็นไหมผมขีดเส้นไว้นี่
น้ำตาลเอาเด้อ
นะ ห้องนี้นี่
นี่เด้อ
จะทำการติดหน้าต่าง
โทรศัพท์เพจ
นะฮะแต่ละห้องมีหน้าต่างหนึ่งบานนะครับฝั่งด้านโน้นนะฮะ เอฟ ซี
น้ำตาล
ก็จะก่อขึ้น
น้ำตาล
เนาะ
โทรศัพท์นี่
ก่อขึ้นทึบเลยนะ เอฟ ซี นะฝั่งด้านโน้นนะครับไม่มีช่องลมนะฮะ เอฟ ซี เอาเอาแบบนี้เลยนะครับส่วนด้านนี้นะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งประตูทางออกนะฮะก็มุมนี้เลยนะฮะที่ผมชี้แจงให้พี่น้องทางบ้านได้ฟังนะฮะแล้วก็อันนี้ยัง
ส่งมาในกล่องของกัปตันดัมซิ่งเนาะ
ยังไม่อันนั้นนะเราจะเลื่อนลงอีกก็ได้เลื่อนขึ้นก็ได้นะ เอฟ ซี เพราะว่าเผื่อปูกระเบื้องเนาะพี่น้องนี่นะฮะ
แต่มีสายไฟด้วย
ก็
เดี๋ยวน้องน้ำตาล
ส่วนด้านนี้นะครับก็ก่อยาวขึ้นมา
ข้างใน
น่าจะประมาณสองเมตรสี่สิบนะฮะ เอฟ ซี
เหมือนจะ
วัดจากเสาด้านล่างเสาเสาตรงนี้เนาะ
อะไร
ขึ้นไปเลยประตูขึ้นไปประมาณสองแถวนะฮะ
เดี๋ยวถามน้องน้ำตาลก่อน
เออ
อ่าหนูทำกับข้าวอะไรเป็นบ้างครับ
อืมวันนี้มี
ทอดไข่เป็น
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 โอ้โหสุดยอดเลยซึ่งนี่ก็เป็น เอฟ ซี นะคุณป้าวี
อ
ขอฝากของมาให้หืนู
มคุณป้าวี
แต่มัน ทรงมันเหมือนจะคล้ายๆกระทะทอดไข่นะ
ให้น้องน้ำตาล
อ่ะ
มัน
เดา
เดี๋ยวหนู
เอาไว้ทอดไข่ดาวหรือเปล่า
ขอบคุณค่าก่อนขอบ
อ๋อแล้ว
ขอบคุณค่ะ
คุณค่า
อ่ะหนูรับก่อนถ่ายรูปเก๊ก
อืม
เก๊กเก๊ก
เครป
ยิ้มหน่อย
เก๊กอ่า
อืม
อ่าหนูลองแกะดูนะเพราะว่าพี่ก็ไม่กล้าแกะเพราะ
เย็นต้องลองนะถ่ายคลิปด้วย
<laughs> ตอนเย็นน่ะ
เดี๋ยว
ให้
ไข่ดาวเลย
น้องเอ่อ
ให้พี่เค้กดูให้
ให้ให้
น่าจะ
พี่เค้ก
พี่เค้กเนาะพาทอด
เป็นแบบไม่ต้องใช้น้ำมันหรือเปล่า
มาพี่ว่า มาพี่ว่าเรานั่งแกะดูกัน
ใส่ก็ได้นิดหน่อยฮะ
มา
เอาวางดีๆโทรศัพท์นะ
พี่ถือโทรศัพท์ให้มา
นี่นะฮะเซอร์ไพรส์อีกนะฮะเอฟ
หนูแกะดูเลยว่าคืออะไร
ซี นะ
เซอร์ไพรส์น้องน้ำตาลนะครับ
โอ้
อันที่จริงขอมาหลายวันแล้วแหละแต่ว่าเมื่อวานผมลืมเอามา
พี่กัปตันชวนแกะเลย
อืม
นี่ฮะมีเป็นสายไฟด้วยนะ
อืม
เออ
เสียบปลั๊กแล้วก็มีสวิตช์กดนะ
อุ้ยมีช้อนด้วย
ก็แบบว่า
เห็นไหมน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอโชว์เอฟ
ทอดไข่ดาวเนาะ
ซีหน่อยนะนี่เป็นแบบนี้เลย
เออ
ไม่ต้องใช้น้ำมันกระทะนี่
แล้วก็มีปลั๊กไฟ
ใช้น้ำมันไหมนี่
ไข่ดาวอะไรเงี้ย
ถ้าให้ผมเดานะน่าจะเป็นกระทะไว้ทอดไข่
ผมดูแบบเหมือนเหมือนไม่ไม่ได้ใส่
เออกระทะทอดไข่
แบบว่าไร้น้ำมันนะนะไม่ต้องใช้
น้ำมันนะ
อืม
น้ำมัน
แต่ว่าถ้าใส่นิดหน่อยก็ดี
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ใส่นิดนึง
เอาทาทานิดนึง
เนาะหยิบออกมาดู
มีอะไรอีกมั่ง
มีอะไรต่อ
หยิบออกมาดู
มีเป็นช้อนส้อมนะ เอฟ ซีนะ
อื
ทั้งหมดก็
มสอนซ่อมนะฮะ
มีช้อนกับส้อมเป็นคู่
นี่
อืม
มาเลย
สามคู่
โอ้สาม
สามคน
สามคู่
คนพอด
ก็สามคู่
นะครับ
ี
เพราะว่าอยู่กันสามคนนะ
อืม
อ่า
ตอนเย็นนี้ลองเลย
เดี๋ยวหนูลอง
นะ ลองเลยนะลูก
ลองทอดแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยลูก
ถ่ายคลิปให้ผู้ใหญ่ใจดีท่านดู
ให้พี่เค้กช่วยก็ได้
อ่าถ่ายกันสองคนพี่น้องเลย
อืม
ใช่
ลุงถนอมอยู่ไหมอ่ะ
อ่ะหนูเก็บไว้
ฮะ
ไปทำกับข้าวทอด
อยู่นั่นไง
ใส่
ไข่
ลุงถนอมค่ะลุงถนอม
ใส่ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะน้ำตาล
นู่น นู่นนู่นนู่น
มาหาหนูหน่อย
ก็
อืม
ทอดทอดไข่กินข้าวก่อนไป
มาหาหนูหนูไหน
มาหาน้องน้องปอนหน่อย
โรงเรียน นะ
เดี๋ยวแต่ว่า
อืม
เช้าเช้าถ้าหนูไม่มีอะไรกินหนูก็ทอดไข่
หนู อ๋อทำทำ
กัปตันบอกพี่ดิเก็บ
อืม
แบบเขาเรียกอาหารเช้าแบบมีขนมปังมีฮอทดอกแล้วก็ไข่ดาว
ใช่ ใช่หนูทำเป็นไหม อ่าทำเป็น
คืออันนี้นะไม่ต้องใช้สไลด์ล้างนะ
หุย
อ่ะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อีกครับ
มีอะไรเซอร์ไพรส์
เฮ้ย
ฮะฝั่งนู้นนี่
อ่าลุงยังไม่เข้ามาเลยเดี๋ยวรอเจ้า
ฮะ
ลุงปอนมี
ของบ้านก่อน
อ๋อรอก่อน
เซอร์ไพรส์
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราเกริ่นก่อนเนาะ
เออ
อันนี้เนี่ยจะเป็น
ไหนไหน
เงินจากคุณครูแก้วนะคะ ได้มอบให้เป็นค่าถ้วยชาม
อ๋อ
แต่ทีนี้น้องปอนเห็นว่ามันเยอะแล้ว ก็เลยเอ่อถามถามเจ้าของเงิน ว่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไหมเพราะว่าถ้วยชามน่าจะเยอะแล้ว
ดูสิ
อ่า เพื่อนก็เลยบอกว่าไว้ให้คุณพ่อเนี่ยได้ใช้นะคะ
ครับผม อื ม
อ่ะน้องมาเล่น
แล้ว
อ่ะน้องมา
อืม
ก็
ยืนข้างหน้าเลยลูก
จะมีเงินจาก เอฟ ซี คนเมื่อวานนะคะ หนึ่งพัน บาทที่ให้ไปซื้อของที่เราซื้อกันเนาะ
อืม
แล้วมันเหลือมาอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บาท เราก็เอามาให้คุณพ่อทั้งหมดเลยนะคะ ก็ขอบคุณคุณครูแก้วกับคุณสิริพรนะคะ
อืม
ก็จะเป็น หกร้อยแปดสิบสี่ บาทนะคะ นี่นะคะ
อืม นะ อ่ะลุงถนอมกล่าว
หมดเลยยังคะ
หมดน่าจะหมดแล้วครับ
อ๋อ หมดแล้ว
ครับก็
ลุงถนอมให้ขอบคุณเอฟ
เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนครับ
ซีค่ะ
<laughs>
เก็บตังค์ก่อน
ก็ไอขอบคุณ คุณแก้วนะครับ
ค่ะคุณแก้วกับคุณสิริพร
ครับขอบขอบคุณมากครับ กับคุณสิริพรนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
หึฝั่งนู้นเหมือนจกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมหาเงินก่อนนะไม่รู้ผมมีเงิน
อืม
อ่ะให้ฝั่งนู้น
เปล่า
ฝั่งนี้ก็ให้เงินอีกนะฮะ
หาเงินทำอะไรอ่ะ
ผมหาเงินก่อนเพราะว่ามันมี ตังค์ที่เหลือจากซื้อรถไฟฟ้านะ
อ๋
โอ
มันเหลือเศษอยู่
อ
้
เหลือเศษ
เหลือเศษด้วยเหลือเศษ
เหลือเศษ
ใช่
อยู่
ยี่สิบบาทนะฮะ เอฟซี
เดี๋ยวผมหาก่อนนะ
อ่า
สามสิบ
เศษเท่าไหร่เราก็ให้เนาะ
อืมนับนับ
ใช
คืน
ใช่เพราะ
่
คืน
เราต้องให้ครบทุกบาททุกสตางค์
ใช่
อะไรนะสโลแกนอะไรนะสี
อืม
สี่สิบ
สหายน่ะ
สี่ห้า
สีสหายจะทำความดีให้คนเห็น
ไอ้ย
อ่า
อย่าง
อย่างซื่อสัตย์และโปร่งใส
สี่สิบ
อ่าอย่างซื่อสัตย์และโปร่งใส
ห้าสิบหกสิบหกสิบห้า ทั้งหมดเงินยังเหลืออยู่เจ็ดสิบบาท เหลือจากอ่าทอน ที่ซื้อรถไฟฟ้าเนาะ
โอ้โห
ไม่ให้น้อยหน้าหนูเลยเหรอ
ผมก็จะ ผมก็จะให้ลุงถนอมหมดเลยนะครับ
เออ หมดเลยสี่สิบกว่าบาท
อ่า
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทครับเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบกว่าบาทเนาะ
อย่างน้อยก็ให้น้องเป็นหยอดออมสินนะ
ใช
ใช่นี่
่
อ่า
นะก็มี ใบยี่สิบแล้วก็เหรียญนะ
เพราะว่าเมื่อวานก็ซื้อรถไฟฟ้า
อันนี้ก็จะเป็นเงินที่
นี่
เอฟ ซี เนาะคุณพี่ เออออกชื่อได้หรือเปล่าไม่รู้คุณพี่บางออน ที่เอฟ
อืม
ซี อยู่ต่างประเทศเขาโอนเงินมาให้
อืม
ซื้อรถไฟฟ้าให้น้อง
ใช่
น้ำตาลนะฮะ
อืม
กี่บาทนะรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้ามันแปดพันเก้า
แปดพันห้า
เก้า
ร้อยบาทเขาลดให้เหลือแปดพันห้าร้อย
อืม
แต่ว่าเขาโอนมาแปดพัน
ห้าร้อยหกสิบ
ห้าร้อยหกสิบห้าจุดสตางค์นี่แหละ
อืม
ผมปัดให้เป็นเจ็ดสิบบาทเลย
อ่า
อ่า
อย่างนี้เรียกแถม
โอเค แถมให้ด้วย
มอบเลยมอบเลยทุกบาททุกสัตางค์นะฮะเนาะ
คร บผม
คุณอะไรนะ
นี่
คุณพี่บางออน
อ่าพี่บังออน
ขอบคุณ คุณบังออนนะครับ
ครับผม
น้ำตาลก็ขอบคุณค่าด้วย
อันนี้พี่บางออนนี่เป็นคนที่สนับสนุนรถไฟฟ้าให้
เออซื้อจักรยาน
อื
หนูนะ
ไฟฟ้าให้หนูนะ
ม
หนูชอบไหม
หนูยิ้มแฉ่งเลยชอบ
เออพอเห็นน้องขับได้แล้วน้องขับทั้งวันเลยวันนี้
เอ้ยน้องเค้กลืมมาถ่ายคลิปหรือเปล่า
เออ
อ๋อ
เกินเกินโควต้า
อืม
<laughs> กี่นาทีแล้ว อ่ะ
หกเอง
ก็
เป็นบรรยากาศล่าสุด
ประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะ
มา
งานของเรานะครับ
บ้านลุงถนอมนะครับ
ก็ นี่นะ เอฟ ซี คืบหน้าไปเนาะ
โอ
ได้เยอะเลย้นะครับวันนี้
ทอดไข่น้อยหนูชอบไหมทอดไข่
นะ ก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณ
เล็กๆ ไปทอดกิน
ผู้ใหญ่ใจดีนะที่
เพื่อน ทอดแบบ
ส่งของนะ
แบ่งกันสามคนก็ได้ทอดแบบว่าตักใส่ทีละน้อยทีละน้อยเป็นการทอดไข่กินแบบคนเดียวอ่ะไข่ดาวใช่ไข่ดาวทอดไข่ดาว
มาให้ครอบครัวของคุณลุงถนอม นะครับ นะพวกเรานะสี่สหาย สายฮานะฮะเอฟ ซี
เอาเลยไหมเย็นนี้
เสียบไฟฟ้าครับลุงถนอม
ก็จะทำงานนะ
เย็นนี้หนูทำ
ทำความดีให้คนเห็น
ไม่ต้องใส่น้ำมัน
ด้วยความซื่อสัตย์และโปร่งใส
ใส่ทีละฟองก็ได้
เอาวันนี้เลยเย็นนี้ถ่ายคลิปเลย
นะฮะเอฟ ซีเนาะ ก็ พี่น้อง เอฟ ซีทางบ้านก็ดูเอานะฮะ
ทีละฟองก็ได้ ของดีของดี
ทุกบาททุกสตางค์นะที่
นะบรรยากาศวันนี้ก็เรา
เอฟซีเนาะ มอบ
คลิปแต่ถ้าอยาก
อีกห้าแล้ว
ให้นะฮะ
อยากกินไข่เจียวใหญ่ๆก็ทอดใส่เหมือนเดิมใส่ใส่กระทะ
พวกเราก็ เอา มาส่งต่อ
น้ำตาล
เหมือนเดิม
นะฮะ
แบบนี้นะ
เหมือนเป็นสะพานบุญเนาะ
แต่ แต่ ว่าไข่ไม่น้อย
ทุกท่านเนาะก็ให้
ครั้ง
ขอให้พี่น้องทางบ้านนะ เอฟ ซี ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะจงมีแต่ความสุข
ก็ ติดตั้งประตู
ความเจริญ
หลังบ้านเรียบร้อย
นะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สม
ทำดิทำดิ ทำทำดิ
ความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ นะ
เลือกทอง
สุขภาพแข็งแรงนะครับ นะก็
อย่าลืมนะคะถ่ายคลิป
นะ นี่ครับงานของเราในวันนี้นะ
ให้พี่
เอฟ ซี ก็
เวลาเวลา
ได้เยอะเลยทีเดียวเนาะ
เวลาหนูทอดไข่หนูทำอย่างนี้ด้วยนี่อุ้ยไข่หนูไข่หนูอุ้ย
นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่น่าจะก่อ
หนูประมาณนี้เลยนะลูก
นะ
ให้พี่เค้กนะเดี๋ยวเนี้ย
ติดหน้าต่าง สองบานนะก่อโอ้
ของพี่เค้กแล้วก็ของน้องน้ำตาล
นะไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องเนาะก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะ
แปดไหม
ลุงถนอมอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปซูนมันเด้อ
เออ
เออเอาไว้อย่างนั้นแหละ
วันนี้เราพักแค่นี้ก่อนไหมช่างพง
พักแค่นี้ก่อน
เพราะว่าอะไรนะ ตอนค่ำแล้ว
ใช่คลิปนี้ประมาณนี้ครับเนาะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ